เด็ด อืม เอาไปผัดมะเขือยาวกิน เด็ดเพื่อให้เขาแตกใหม่ ใบใหญ่มากยอดใหญ่มาก อ่อนๆเลย อืม เนี่ย ใบใหญ่โตมโหฬาร เครื่องดื่มในแก้วที่เราไปซื้อมาดื่มก็เหมือนกัน มันเหลือก้นแก้วก็เอามา เทรดต้นไม้ ชาแดงชาเขียวกาแฟเย็นกับโอเลี้ยงอะไรพวกเนี้ย น้ำส้มโยเกิร์ต นมสด อืม อากาศก็ร้อนจัด เด็ดเขาก็แตกใหม่ ยิ่งเด็ดยิ่งแตก อืม ดูสิ สวยฉ่ำเลย ยอดใหญ่ใบโต กากเมล็ดกาแฟสด ที่ร้านขายกาแฟก็เลย เอามาผึ่งแดดนะให้แห้งแล้วก็ ดูสิ ผึ่งแดดให้แห้ง แล้วก็ใส่ถุงไว้หรือ เพราะว่าต้องรอให้มันเย็นก่อนนะอย่าเพิ่งรีบไปโรยต้นไม้ อืม ผึ่งไว้ให้มันเย็น เยอะแยะ กะเพราในกระถางบ้านเรา ยอดใหญ่ใบ อ่อนๆ หอมกระเทียมแกะล้าง แกะแบบนี้เลย ฝุ่นละออง เชื้อราเชื้อโรค แกะล้างให้หมด ก่อนจะทำ ตำน้ำพริกหรือทำพริกน้ำปลา หรือจะมาประกอบอาหารอะไร อันนี้ล้างสองสามน้ำแล้วเอาขึ้นได้ แล้วก็เอามาหั่น หั่นแบบไหนก็หั่นตามชอบเลยนะ ใส่เห็ด ลูกชอบกินเห็ด หูหนู แล้วก็ใส่พริก พริก พริกสดสีแดงสีเขียว ชอบพริกอะไรก็ใส่ไป เนื่องจากอากาศร้อนจัด ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ผักผลไม้ก็จะ สุกเร็ว เฉาเร็วเพราะอากาศที่ร้อนจัด มะเขือยาว เห็ดหูหนู ดอกโตๆเลย ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยวแล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ใส่เห็ดแทนหมู ผงปรุงรส อูมามิ น้ำร้อน น้ำร้อน hot water ชิมเบาๆพอละ น้ำตาล สองช้อนชา เพราะวันนี้มะเขือห้าลูก ห้าหน่วย ต้นหอมโหระพา โหระพาหน้าบ้านเรา อืม สีสันสดใส เห็ดหูหนูกรุบกรุบกรอบกรอบอร่อย Eggplant long eggplant ใช่ไหม บะเขือยาว หน่วยใหญ่ๆ บีบมะนาวก่อน มะนาวหนึ่งลูกเลย เนื้อมะนาว บีบลงไป แล้วก็ น้ำปลา อืม มัมมัมค่ะ วันนี้เมนูแบบมังสวิรัติเลย ไม่ได้ใส่เนื้อหมู ใส่เต้าเจี้ยวซีอิ๊วขาว ใส่เห็ด หูหนู โปรตีนจากเห็ดแล้วกัน เมนูนี้ลูกขอมา อืม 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 กินผักแล้วสบายตัวสบายท้อง สบายลำไส้ ชิวๆ เมนู ชิวๆเมนู อืม พริกน้ำปลา มีทั้งหอมทั้งกระเทียมทั้งพริก กินไปก็เป็นยา อาหารไทยเป็นยา อืม ต้มปลาร้าหน่อไม้ เจ้าอร่อย ใส่ขาหมูซะด้วย ปกติเขาใส่สามชั้น เนี่ย เจ้านี้ใส่ขาหมูมาเลย เราชอบกินตอนนี้หน่อไม้อ่อนออกมาใหม่อีกแล้วแม่ค้าบอก อืม ฝนมันลง หน่อไม้เลยแตกใหม่กัน เต็มป่าพึบพับไปหมด อืม ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ กินผักกินปลา ทุกๆวัน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อ๋อ
น้ำโขง ไหลหลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแดนขีดขัน ฟังอายเว้าฮักสาวเวียงจันทน์ไอเอ่ยจังนั้นรักมันจริงจัง น้องยังคอยหวังอายกลับเวียงทอง อายอย่าลืมสาวเล่าวเวียงจันทน์แม่น้ำโขงขวางกันบ่สำคัญจักละน้อย คนสวยน้องนี่เอ่ยคนงามน้องนี่เอ่ย